แล้วก็ฮัทครับ
ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยกินกินน้ำยัง กินน้ำยังเขามีน้ำให้นะ
เอามีน้ำให้เหรอโอเคโอเค
ไม่ต้องเกรงใจนะ
ได้ได้ได้ฮัทบอกงี้พี่กินก็ได้
มีแก้วให้ด้วยนะนี่ <laughs> อ่ะเอาแก้วไหม นี่แก้วไหม ใส่แก้วไหมอ๋อมีหลอดมีหลอด เออนี่อะไร อ๋อ หมีหมี
ฮัท
ฮะ
เราไม่ได้ร้องเพลงคู่กับเซนเลยอะ
อ้าวเหรอ
เออ
อ้าวเหรอ
เออ
เอานี่แล้วแล้วเขาเรียกฮันขึ้นมาทำไมอ่ะ
เออลืมอ่ะ
มามาเล่นของเล่นกัน
ไม่อะฮัทขึ้นมาชวนดื่มน้ำไงบอกแคนที่กินน้ำ
เออ
เออ
อ๋อนี่ต้องลงเหรอเนี่ย
เออ
เฮ้ยไม่ให้โอกาสเลยเหรอ
โอเค
ลองด้วยไม่ได้เหรอ
ลองด้วยกันได้แหละมา
เราเล่นเราเล่น
ขอเสียงให้ฮัทอีกครั้งหนึ่งครับผม โห เต้นเพลินไงเพราะว่าชาวอุดรน่ารักมาก
อ่าฮะ
หลงหลงลืมลืมเลย
โอเค
ฮะ
วันนี้ครับเมื่อกี้เราเรานี้มีเพลงประกอบละครเรื่องหนึ่งมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยใครที่ติดช่องวันแล้วนะฮะจะมีละครเรื่องฝันเฟื่อง
ใช่ครับแคน อ่า
ซึ่งก็เป็นละครรีเมคนะครับตั้งแต่ในอดีตแล้วก็จะมีเพลงประกอบละครเพลงหนึ่งซึ่งเป็นเพลงเก่าแล้วก็เอามาร้องใหม่ด้วยแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะนำเพลงนี้มาร้องให้ทุกคนได้ฟังกันอ่า
ใช่ครับ อืมเพราะด้วยเพราะมาก ได้เลยครับ
โอเคฟังกันเลยฮะ
ยังไม่ใช่ หลอกหลอกหลอกแกทุกคนงงว่าเอ้ยฝันเฟื่องมีเพลงนี้เหรอ ไม่ใช่นะฮะ
รักที่เห็นที่พบมันมีอยู่จริงรักที่ไม่เห็นที่พบมันมีอยู่จริงอยู่ที่ใครจะ
ยังยัง วอร์มเหรอนี่คือวอร์มใช่ไหม
มันได้ไวส่วนตัวฉันขอแค่เพียงคนมีใจ ผ่านมาแล้ว ขออย่าเพิ่งไป
เชื่อว่ารักทุกครั้งนั้นมีที่มาฉันเชื่อว่ารักทุกครั้งนั้นมีเหตุการณ์อาจจะดูเป็นบังเอิญเหมือนแค่ฝันจะเชื่อไหม เรื่องหัวใจที่ตรง
ร้องได้ไหมครับผม
เรื่องแบบนี้นั้นขอเวลาเท่านั้นจริงๆ
ขอเธอคนที่มีหัวใจอยู่ในนั้น หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด
ได้แล้วก็ขอให้เดินผ่านมาได้แล้วก็ขอให้รีบเข้ามาก็มาลองเอามือวางที่หน้าฉันเธอเชื่อไหม เรื่องหัวใจที่ตรงกัน เรื่องแบบนี้นั้นขอเวลาเท่านั้นจริงๆ
ขอเธอคนที่มี
หัวใจอยู่ได้นั้น
ห หัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป
I just wanna be
เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด โอ้
มองรักให้ดีก่อนจะเจอมุมที่ดีและเธอจะรู้วิธีดูแลคนที่ห่วง ปล่อยให้ใครๆต้องดองจะปล่อยให้ในมือต้องเหงา รักของเรา ก็
หลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะเพลงนี้เพลงประกอบละครเรื่องฝันเฟื่องเหรอ ไม่ใช่นะครับผม
ให้ทุกคนฝันเฟื่องไปก่อนที่มีหัวใจ
ร้องได้ไหม
นั้นหัวใจต้องกับ I just wanna be
เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด โอ้
ขอสักครั้งที่มี
หัวใจอยู่ในนั้นหัวใจตรงกับฉันมาเอาความรักฉันไป I just wanna be เธอเธอได้ยินไหมเธออยู่ตรงที่ใด
ปะปะริระปะปะระปะปะริระปะปะระปะปะริระปะปะระ Yeah
อ่าเพลงชื่อว่าอะไรนะ
ฮะ
เพลงชื่อว่าอะไรนะ
Event ครับผม
เพลงนี้ฮะ